สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊อแอ่วกินเล่น วันนี้เอาข้าวมาให้ไก่ กุ๊ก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 อ่ะ กุ๊ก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 อ่ะ ไก่น้อยในสวน อ้าว ร้อง มาแล้ว เต็มหมด เอาข้าวให้ไก่ เอา ได้สนุกกันละงานนี้ เอา เอา <coughs> เฮ้ย ไม่พอค่ะ ลูกนักเลง แม่ก็นักเลง จะกินข้าวก็ว่าจะตีกัน หยุดละ หยุดละ ข้าวไม่กินแล้วตีกัน <laughs> ไก่ที่บ้าน ที่สวน เลี้ยงไว้ที่สวน เย็นมาก็เอาข้าวมาให้ไก่ อ่ะ ต้นมะยงชิด ต้นลำไย อันนี้ต้นลำไย ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ไก่น้อยๆ เดี๋ยวเอาจะไป อันเนี้ย จะไปสิ จะไปสอย จะไปซี้ มาลิ้นไม้ ลิ้นไม้ ลิ้นฟ้า ลิ้นหมา เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ต้นมะยงชิด หน่อไม้ หน่อไม้ก็อยู่ใกล้ๆ นะคะ ต้นหน่อไม้ก็อยู่ใกล้ๆ ว้าว จ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ วันนี้ไม่ค่อยได้ไปไหน อยู่ในสวน อยู่ในสวนกับไก่นะ เดี๋ยวจะไปหาสอยเอา ลิ้นอะไรอะ ทางเหนือฮ้องลิ้นไหม้อะ จะเอาไปทำอะไรดีอะ เดี๋ยวนะ อาจจะเอาไปแช่ เอาไปดองนะ ลองดูเนาะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน สำหรับคลิปนี้นะคะ ออกขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ตีกันอีกแล้วนะ ตัวเล็กมันยอมซะที่ไหนอะ เห็นไหม ตัวเล็กมันยอมซะที่ไหน น่ะ ตีกันอีกแล้ว ตัวเล็กอะเนี่ย ไม่ยอมค่ะ น่ะ น่ะ ดูหัวมันเถิกหมดแล้ว พอกินข้าวปุ๊บ ตีกันปั๊บ เอาเหอะ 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 ปล่อยมัน มันไม่ยอมมันก็หัวเถิกแหละ พอละ จะไปตีกัน กินข้าวแห ต้องจับแยกค่ะ ต้องจับแยก พอแล้ว จะตีกันทำไม ยังอีก อ่ะ เอาอีกคู่หนึ่ง ยังอีก ยังจะตีกันอีก ยังจะตีกันอีก พอแล้ว ไป โอ้ ยอมกันที่ไหนอะน่ะ ไอ้ตัวเล็กก็ยอมซะที่ไส้ย่อย สำหรับคลิปนี้นะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไปไล่ไก่ก่อน